เอาเฟิร์นอ่ะเอาเอาบังกระคันกันเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เรียกให้อยู่แล้ววะกลับถึงบ้านแล้วหรือถึงถึงแล้วครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาไปเฟินมาลูก Đi đi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Mm -hmm. happy, birthday. Happy, birthday. happy birthday to you. Have ใส่รูปนะฮะอุ้ยเอาหยิบเฮ้ยเต้นย่อโอ้พี่ฟนหยิบเฮ้ยไปเฉดมาเฉมาเ้าม่เข้ามาใ่มาอี่ฐานอทิ่ฐานอธิษฐน ทำไมยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยลูกโป่งโอ้โหเอากลับเลี้งแต่งงานรักไหมอันนี้กับเลี้ยแต่งงานได้ด้วยอันนี้พี่ก้าชอบพี่ก้าเกิดขันนี่ขันทำนี้เยอะด้วยใบเฟิร์นทำนี้เยอะเลยรอให้งานเลยอกเลย ยีเนอะเว้ยมีหน้าแล้วดิเลื่อนไปก่อนเราเลื่อนสนเอาเฟื่องยี่ห้าแล้วหรอพี่โอ๋ทําวันนี้เอาก็ไม่คิดจะพูดเองไม่เกี่ยวเลยเธอจะให้ฉันแก้อะไรนะพี่โอ๋แต่งหน้าเป็นของขวัญให้วันนี้ใช่แต่รับไปแล้วหนึ่งเอาไปเองนะพี่ก้าวไม่ได้ช่วยอะไรเลยใครเป็นคนอย่างงี้ร้านพี่ด้วยไลฟ์อยู่ด้วย l ลฟ์ทันพอดีเลยอ่ะถ่ายกับใครกันไปคืออะไปทำไมต้องทำไมต้องเบเอียอย่างงี้กับุมกับหมาก็ทำไมลทำไมทำไมช่างแต่งหน้าคนนี้ปะที่เขาบอกว่าได้เพศวันเกิดวนวันเกิดวนิดนเกิดวเกิดกนเกิดเกัเันวนเเกิเกดวิดวเเนว อ่ะเราใกล้ชิดกันี้ได้อีกเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมเสียวมากเลยเสียวมากแล้วก็ไม่อยู่กับป้ามันชนหมดเลยกับหน้ามันเนาะทำไมอะมิงเหรอมิงมาคเดี๋ยวไป้ามันเงาแหละเมื่อกี้ก็เดี๋ยวพี่บอกแต่หน้าก็ไปปรับเป็นขาวดำเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่แค่นี้นะพันนี้ก่อนนะเธอไม่เขาต้องแค่นี้ก่อนต้องแค่นี้ก่อน โยยอออ่ร้งาไม่แล้วตอนจะบอกว่าไม่ได้คซงไม่ค่อยมันเลยติดเลยจะบอกว่าเฟิร์นหน้ามันทั้งพี่ก้าวเลยอืมช่างแต่งหน้าแต่งหน้าเฟิร์นยังไงอ่ะมันขนาดเนี้ยลูกใ่รเ่กันไหมทุกคน